An enemy has been defeated.
โอเค
Onslaught.
เสียคุยอยู่คุยอยู่คุยอยู่
Double kill.
พอลิงก์แล้วเปิดตาด้วยนะ <laughs> เพิ่งรู้
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หิวหิวหิว
Shut down.
หิว
Dragon and Slayer have evolved. Double kill.
ไปครับไปครับเราจะจบอย่างรวดเร็ว
The flowers are in bloom,
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับไปคุณอยู่ผมอีกครั้งนะครับได้นะครับ
nurtured by artifice.
ครับวันนี้อยู่การรีวิวฮีโร่ใหม่อย่างมิงนะครับในการเล่น rank เนื่องจากปกติตอนทำมันมา มันยังเล่น rank ไม่ได้ วันนี้เราจะมาดูกันเดี๋ยวว่าซับมิงในการไต่ rank เป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลย ต้นเกมจะเดือด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เราจะมาทำอีเวนต์ห้านาทีนะครับมาอยู่การรีวิวหมิงนะครับใน rank Supreme ห้าสิบ ดาวจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นตาแรกใน rank นะเนื่องจากมันเพิ่งปล่อยมาให้เล่นกันนะเมื่อก่อนมันเล่นได้แต่ทั่วไปมาฮะ ก็อันนี้เรามาเล่นคอมโบคู่กับวอลไฮนะครับเล่นแบบเน้นเกมไวอีสปอร์ตเป็นเชื่อมหน่อย วิธีการเล่นอย่างนี้ไม่มีอะไรมากครับขอแค่แวนเล่นเป็นนะครับขอแค่แวนเล่นเป็นดังกดมากับแวนนะครับงั้นเราก็จะเรามั่นใจว่าเพื่อนเราเล่นเป็น <laughs> อ่ะเพราะงั้นตัวนี้อาจจะต้องพึ่งเพื่อนนิดนึงเพราะตัวเรามัน skill play มันอย่างมากแค่ลิงก์ลิงก์ไปลิงก์มาฮิวให้ถูกจังหวะเฉยๆนะครับแล้วก็ใช้
ความขี้หลงขี้ลืม เป็นนิสัยของข้าเอง
passive บ่อยๆเท่าที่เป็นไปได้นอกนั้นไม่ซับซ้อนนะครับอันนี้แผนของเราคือเล่นต้นเกมให้หนักนะครับต้นเกมคือตีป้อมตั้งแต่ป้อมมันยังติดกันอยู่เลยนะฮะ เราเจอเป็นไฮยาเตะนะครับเราว่าเล่นแต่เขาน่าจะมานะแต่ผมว่าลองใส่ได้
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
ศัตรูหายไปแล้ว
เขาได้ด้วยวะ
ความขี้หลงขี้ลืม เป็นนิสัยของข้าเอง
เจ็บจัด ไม่มีฮิวใหญ่อยู่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้มาสาม เสียเยอะอยู่เราออกพลังเวทล้วนนะครับถ้าเกิดเรามีพลังเวทเยอะเราก็ยิ่ง stat ให้เพื่อนเยอะจริงอัพสองนะแต่ผิดเวลาเปลี่ยนเนี่ยสลับนิดหน่อยนะครับก็คือจังหวะบุกให้เป็นโหมดตีถ้าดูไงโหมดตีก็คือเป็นเส้นแดงๆแล้วเพื่อนก็จะมีสารักดาบนะครับเพื่อนจะตีแรงวิ่งเร็วนะครับ ให้โหมดป้องกันคือตอนเพื่อนโดนโถมโดนอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นโล่กด skill สองนะครับแค่นั้นง่ายๆไม่ซับซ้อน
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
โอเคอาจจะบู๊เยอะไปหน่อยแบทแมน
ความขี้หลงขี้ลืม
ตอนนี้เรามีลิงก์นะครับก็น่าจะเล่นง่ายอยู่นะ
เป็นนิสัยของข้าเอง
ก็ยังอยู่กับเราอยู่เลย เยอะจัดเลยวะ
An ally has been defeated.
เขามาออ <laughs> สี่ตัวไม่กลับ
You have been defeated.
ที่รู้ชะตากรรม
เลนด้วย ยังได้อยู่ผมว่า
An enemy has been defeated. Double kill.
ไปไปมาครับรีบเล่นกันนะ ไปครับรีบเล่นรีบเล่น
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
ถ้าเจอแบทแมนเดี๋ยวให้เปลี่ยนโหมดเป็นเกาะนะครับก็จะรับเพื่อนทันนะ
An enemy has been defeated.
เต็มความสนุก
โอเค
ในชีวิต
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเก็บนี่ไว้นิดนึงนะครับ
Onslaught.
เสียฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิว
Double kill.
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นเพื่อนเราเองฮิวอยู่ โอเค ออกไปรองเท้าอันนี้แล้วกัน
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ยกคู่ดาวแล้วกัน คือดอยเลือกกันไม่ออกละ
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
เน้นฮิวให้เพื่อนแล้วกันนะครับเล่นต้นเกม ทีแรกเราน่าจะต้องออกเป็นเอ่อ เราไม่โดนไม่ค่อยโดนโฟกัสแต่ดอยว่าออกเป็นอย่างนี้ดีกว่า นี่ตีเข้าไปเลย
Dominating.
passive มีข้อเสียหนึ่งคือมันใช้กับป้อมแล้วไม่ได้โอ้โหไม่ทันหรอก
Shut down.
นี่ไง ผมฮิวไม่ทัน cooldown เลย คือมันใช้กับป้อมแล้วมันไม่ฮิวเลือด แค่นี้งั้น
Your team has destroyed a tower.
passive น่าจะดีมาก นี่เอาเป็น
ช่วยเติมเต็มความสนุก
เอ่อ เดียเดมก่อนแล้วกัน
ในชีวิตของข้าที
อ่าต้องเล่น
ข้าเดา
โอเค
Ultimate.
มันต้องได้รับความช่วยเหลือ
คือเราอาจจะพอฆ่าได้บ้างแต่มันไม่ใช่งานหลักเราเท่าไหร่หลักๆก็คือเชื่อมเพื่อนอะไรเงี้ยพาแวนเดินงานหลักละ นะครับเดี๋ยวเรารีบเล่นทางเดียว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เยอะกันนะครับเนี่ย
Onslaught.
ได้ไวอยู่นะหกนาที ได้นะละ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมหนึ่ง
กระทั่งความโชคดีก็ช่วยเหลือคนโง่เขลาไม่ได้
An enemy has been defeated.
แต่ตานี้ก็โอเคอยู่ หกนาที Rank หกนาทีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ผมคิวเพื่อนทางนี้เลือดผมจะหมด
Team has destroyed a tower.
โหดจริงๆถ้ามันเลือดผมน่าจะรีได้มาลิงแวนต่อนะครับ เนี่ย assist มันได้ง่ายมากตัวเนี้ย แค่ท่าหนึ่งโดนก็ได้ assist แล้วเนี่ย assist ผมจะสิบห้า แต่ก็นั่นแหละมันแค่ตัวแรก assist นะครับอาจจะ เอ็ม วี พี ยากหน่อยอันนี้ย้ำไว้ก่อนแต่ตัวมันแบบว่าเป็นเด็กกอบอครับ
กระทั่งความ ก็ช่วยคนเหลาไม่ได้
พอลิงก์แล้วเปิดตาด้วยนะ <laughs> เพิ่งรู้ ผมได้มงกุฎละ
Your team has destroyed a tower.
มันคาดเดาอะไร
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หิวหิวหิว
Shut down.
หิว
Dragon and Slayer have evolved. Double kill.
ไปครับไปครับเราจะจบอย่างรวดเร็ว แปดนาทีผมมาถึงป้อมในแล้ว นี่นะ
เป็นนิสัยของข้า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมยังมีฮิวอยู่ผมผมบู๊ได้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ไปครับไปครับไปครับโอ้โหแปดนาทีจบครับสุดยอด เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักสองตาแล้วกันดีไหมทำตาเดียวเดี๋ยวพี่หาก็พี่แต่คัดแต่ตาชนะใหม่เราทำสักสองตาไหมถ้าเราทำได้สักสองตามันมีมันมีทรง นี่นะครับหมิงแปดนาทีมาแล้วนะครับ
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
ยากครับจบการรีวิว มาสู่การรีวิวแวนไม่ใช่การรีวิวอ่าหมิงรอบที่สองนะครับ เดี๋ยวเราว่าตัวเนี้ยมันต้องมีจินน่ามาด้วยเพราะแวนกับหมิงกันแพ้โดนโถมเยอะถ้าเรามีจินน่าเราว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้แต่ต้องเล่น safe safe หน่อยนะครับเล่นแบบเน้นกดดันป้อมเป็นหลัก
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
นะครับเราเสียเลือดแล้ว เราจ่ายเลือดได้อยู่ เกี่ยกัน เยอะจริงครับเยอะจริงเยอะจริง ออกรองเท้ามาวิ่งหลบ skill ก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอเอาเลือดก่อน จบบนอันนี้เราต้อง safe safe นิดนึงนะเดี๋ยวเตรียมโดนกระทืบได้เลย
ความขี้หลงขี้ลืม
โอ้โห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 
เป็นนิสัยของข้าเอง
เปิดโปรอะ sixth sense มาแล้ว แต่ไม่โดน <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะเกือบแตกแล้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ตอนนี้เราต้องพยายามนิดนึงนะครับเพนไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวพุ่มกัน
First blood!
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
อืม
An ally has been defeated.
โดน ว่ะ
กิล ultimate ยังไม่
เป็นนิสัยของข้า
You have been defeated. Enemy double
โอ้
ขอโทษด้วย
kill!
เมื่อกี้ต้องห้าไม่ห้าวขนาดนั้นห้าวไปหน่อย ฮิวไม่ทันโดนป้อมตี
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
An ally has been
โดนดักแล้วนะ
ออกไป
ความ
ฮิว
defeated.
โชคร้ายแฝงอยู่
มีฮิวสองแบบ ถ้าไม่โดนกระทืบพร้อมกันอ่ะไม่ตายหรอก เอา ตายแล้ว ฮิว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 รอดรอดรอดไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อย่างนั้น
Double kill!
โดนไปดิ มันจะทักเข้าไหลวะเพน
An enemy has been defeated.
มันตีจินหน้าเข้าที่ไหนล่ะ ไปเรามาเริ่มเล่นเกมไวกันดีกว่า แต่ว่าตัวมันแก้ทางเพนดีมากกัน
Has destroyed a tower.
ในความรู้สึก
Your team has destroyed a tower.
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลงด้วยความสิ้นหวัง
An ally has been defeated. Onslaught.
An enemy has been defeated. Shut down.
นี่ไง ตีไม่เข้าอะดิ
Kill.
เอาแล้ว มันตีไม่เข้าอะโดน nerf damage ไปเมื่อกี้ ulti ไม่ลดเลยนะ
Quad kill.
เอ้ยบ้านระเบิดปะเนี่ย สองวิวะ
กระทั่งความโชค
Team has destroyed a tower.
ลองเล่นได้
ไม่ได้
แต่ได้ไม่เยอะหรอก
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาถอยมาไม่ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเล่น
ความปรารถนาอันแรงกล้ามักจะจบลงด้วยความสิ้น
เปลี่ยนแล้วสลับแล้ว อืมไม่รอดหรอก
Bloodbath.
ฮิวอยู่สู้ได้สู้ได้
Shut down. An ally has been defeated.
ทำไร
You have defeated an enemy.
อะไรทำไรโดน nerf damage ไปดิ
ตีป้อมศัตรูเลย
ฮิวเพื่อนนะ
การคาดเดาอะไรบางอย่างจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อย
ฮิวเพื่อนก็ ทำเป็นผมต้องถอยมาวะ
An enemy has been defeated.
no no โอ้เจ็บปวดมันมีเกาะนี่วะ มีฮิวอยู่
Your team has destroyed a tower.
ได้ได้ได้โอ้โห
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ทันว่ะ มองไม่เห็นพื้นเพนโทษโทษโทษไม่ถ้าฮิว โยนหมดเลย
Double kill.
ต่างกันต่างกัน
ถอย
เมื่อกี้ได้ถ้าฮิวทันเราว่าได้ฮิวไม่ทันว่ะ
กระทั่งความโชค
An enemy has been defeated.
ไหวไหวไหวฮิวอยู่ฮิวอยู่ ไม่ไหวแล้ว
An ally has been defeated.
ไป
Holy Dragon has been defeated. โจมตี
มึนละสิ
คนน้อยกว่าคนหนึ่งนะ แต่ค่อยๆเล่นนะใครถอยเอา ต่างกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
An ally has been defeated.
ยังจบไวไม่ได้วะ
กระทั่งความโชคดีก็ช่วยเหลือคนโง่เขลาไม่ได้
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ลองเล่นดูไหมไม่มีอสูร damage น่าจะลดไปเยอะ
ช่วยเติมเต็มความสนุก ในชีวิตของข้าที
ไป go ฮิวอยู่ฮิว ลด damage อยู่ ตีไม่ลดปะ ตีเบาเหมือนกันนะเราอะ
Shut down.
ฮิวฮิวฮิว
Double kill.
ตอบแล้วโอเคสวย
An enemy has been defeated.
มึงก็มึงก็ซูมกูโดนนะ
Your team has destroyed
อ่ะกูยอมก็ได้แหมแม่นเหลือเกินพวกคุณ
Enemy double kill. Enemy ultimate.
โอ้โหฮิวกูกำลังจะมาแล้วยังไม่จบอันนี้เราออกไปรองเท้าลด cooldown นะเพื่อความรวดเร็วในการฮิวนะครับพี่อยากให้แรงอะออกกับโพแต่ว่าดอยเล่นสายฮิวดีกว่าสายฮิวสาย stat ดีกว่านะครับถ้าจะเล่นให้ดีอย่างดอยแนะนำว่าให้มีตัวลิงก์มากกว่าหนึ่งตัวนะครับถ้าลิงก์ลิงก์ได้แค่ตัวเดียวอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อย่างพวก assassin เนี่ยลิงก์ยากฮิวยากมาชอบโดดหนี <laughs> พวกตัวขาตายลิงก์ง่ายหน่อยแบบอย่างน้อยก็โดดไม่เยอะมากอะลิงก์ไม่ยาก ฮิวได้เก้าร้อยอย่างเงี้ย เจ็บปวดอยู่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันเล็งหัวเราอยู่พอสมควรนะเนี่ย
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
อยู่ห่างๆอย่างมันห่วงไปกัน โอเค
Double kill.
หกวิมีฮิว
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฮิวสี่พัน ไปครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
นี่ฮิวผมกดฮิวไปแล้ว ผมสลับโก้โอเค โอเค
Ultimate.
สวยสวย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิว เจอเม็ดม่วงเจอเม็ดฟ้าก็เอาเราไม่อยู่ <laughs> เฮ้ยเขาเล่นกันดี step เขาดีแต่แค่จังหวะบางทียังไม่ได้ step เขามี ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวฮีโร่ใหม่อย่างหมิงในการไต่ rank นะครับก็สำหรับดอยเนี่ยดอยก็จะให้ทุกคนมาดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับหมิงนะคือหมิงเนี่ยมันมีท่าหนึ่งที่ดีมากๆนะครับนอกจากจะเพิ่มลิงเพื่อเพิ่ม
ความขี้หลง เป็นนิสัยของข้า
damage แล้วเนี่ยมันลิงเพื่อลด damage ได้เยอะมากๆดอยให้ดู stat นะครับอันนี้คือของ full item ที่ดอยออกนะครับก็คือมีสามเหลี่ยมเวทนะครับรองเท้าลด cooldown หรือรองเท้ากันเวทก็แล้วแต่นะฟอสการ์ดมงกุฎแล้วก็หนังสือเขียวนะครับแค่นี้อันนี้คือใช้แค่ห้าช่องนะครับไม่ใช้ช่องหกด้วยนะครับเวทเราจะหยุดสุทธิประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บวกๆนะตอน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยถ้าเกิดเราลิงเพื่อนนะครับเพื่อจะพลังโจมตี
กระทั่งความโชคดี
หก หกสิบบวก
ความโง่
เก้าสิบอ่าพลังเวทเนี่ยบวกมา
ไม่
สองร้อยสามสิบ อันนี้คือลิงเพื่อนนะเพื่อนจะได้พลังโจมตีมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะตอน late game หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็ประมาณโบเคนบวกกับจอก่อนนิดหน่อยเกือบดาบแดงแล้วดาบแดงบวกสองร้อยไงไอ้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบคือเยอะมากนะครับยิ่งถ้าเป็นพวกกับพวก carry เนี่ยก็จะตีแรงสุดๆนะครับแต่ถ้าบวกของเพื่อนมันดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เราเป็นลิงศัตรูดีกว่าถ้าเป็นลิงศัตรูนะศัตรูจะโดนลดพลังโจมตีไป
ความขี้หลงขี้ลืม
สองร้อยแปดสิบ
ข้า
สองร้อยเก้าสิบนะครับนะเพราะงั้นศัตรูเหมือนดาบแดงหายไปเล่มหนึ่งเลยนะครับหายไปเล่มหนึ่งบวกกับลองกิรุหายไปด้วยนะครับก็คือเบามากนะครับแล้วก็ศัตรูเป็นสายเวทนะครับแล้วก็ศัตรูมีเวทไม่ค่อยเยอะนะครับเราก็จะลดพลังเวทอีกฝั่งได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบครับสี่ร้อยห้าสิบก็คือถ้าเกิดอีกฝั่งเล่นของ
ช่วยเติมเต็มความ ในชีวิตของคืน
mage ธรรมดาไม่ออกเดียเดมเวทเขาจะประมาณ แปดเก้าร้อย ก็หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ damage เขาจะลดไปเยอะมากๆนะครับอ่าอันนี้คือข้อหนึ่งเหมือนกันที่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้กันเนี่ยสมมติเทนอย่างนี้เทนมี damage เท่าไหร่เหลือห้าสิบเอ็ดเนี่ยจากปกติเทนมี damage อยู่ที่สามร้อยสี่สิบเนี่ยลิงปุ๊บเหลือห้าสิบเอ็ดลองลองนึกภาพ fighter บางตัวมันก็ damage หายไปเยอะ fighter มันจะออกของ damage ไม่เยอะมาออกจากเกาะถูกไหมพอโดนนีลิงไปปุ๊บ base damage มันลดมันก็ยิ่งตีเบาเข้าไปใหญ่นะครับมาหลอกเงี้ยปกติอาจจะปาดที่ สามสี่ พันโดนลิงไปอาจจะปาดเหลือพันต้นๆก็ได้นึกออกไหมมันมีปัญหาอยู่หรือพวก
เป็นนิสัย
fighter ต่างๆก็จะโดนท่านี้ค่อนข้างแรงอันนี้คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมดอยเล่นหมิงแล้วต้องออกของเวทเนาะการที่เราเล่นหมิงเนี่ยถ้าเราออกเงี้ยเห็นไหมเกาะเราอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบนะครับอันนี้ยังไม่ได้สลับโหมดนะ ถ้าสลับโหมดเราจะอยู่เกาะ
โชคร้ายจะตามมาด้วยความมีความโชคร้ายแฝง
หนึ่งพันเกาะ หนึ่งพัน กลายเป็นเจ็ดร้อยอันนี้คือเซตที่ดอยออกของหมิงเนาะก็คือมีแค่สามเหลี่ยมฟอร์ดการ์ดก็เกาะ หนึ่งพัน ได้ในการเปลี่ยนเซตโหมดเพราะงั้นแค่นี้ก็มากพอทำให้หมิงอึดเลือดหมื่นหนึ่งเกาะ หนึ่งพัน ต้านเวทเจ็ดร้อยเห็นไหมพอแล้วเนี่ยมันจะไม่ออกเท้าการซีซีเลยนะครับเพราะงั้นเล่นสายเวทเถอะโหดกว่าเยอะนะฮะก็โดยสรุปนะครับอันนี้เท่าที่ดอยลองเล่นมาหลายๆตานะครับหมิงมาเล่นคู่กับพวก carry ต้นเกมได้ดีมากอย่างเช่น
I see worrisome omens. Keep an eye on your allies.
พวกแวนนะครับเล่นแบบโหดมากนะครับถ้าเกิดเล่นได้ดีสามารถ snowball จบเกมไวได้สุดๆนะแต่ late game หมิงก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งคือมันรีเลือดเยอะแล้วมันก็ยังทำ damage เองได้นะมันคล้ายๆเฮเลนแต่มัน late กว่าแลกมาด้วยความข้อเสียคือเล่นยากกว่าเฮเลนเยอะคือเฮเลนเนี่ยมันแค่เดินตามฮิวฮิวฮิวแล้วก็กดฮิวให้ถูกจังหวะถูกไหมแต่หมิงเราอาจจะต้องเดินตามสลับโซ่ไปคนนู้นคนนี้คนนั้นบ้างลด damage อีกฝั่งบ้างเปลี่ยนเกาะให้เพื่อนบ้างอะไรมันแบบหรือบางจังหวะลดเกาะอีกฝั่งบ้างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับแต่ว่าถ้าทำเป็นและใช้ได้ถูกจังหวะแต่ลิงยากหน่อยนะลิงอีกฝั่งจะยากหน่อยมันไม่ดูดนะครับก็คือถ้าทำเป็นดอยมองว่าโหดมากๆนะสับหมิงนะก็ลองไปฝึกกันดูดอยให้ rank S เลยนะสับตัวของหมิงเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าทุกคนถามว่ามันโหดไหมอันนี้ดอยเล่นใน rank Supreme ห้าสิบ กว่าดาวนะครับอ่าเล่นทดลองให้มันเจ็ดตานะครับเล่นแต่เที่ยงคืนเนี่ยยันเวลาที่อัดเนี่ยแพ้ไปตาเดียวเองนะครับก็ถือเป็นตัวที่อาจจะ เอ็ม วี พี ยากหน่อยนี่เตือนก่อน เอ็ม วี พี ยากหน่อยแต่ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนได้ดีมากๆนะถ้าเกิดเล่นเพื่อนที่รู้ใจเนี่ยโหดมากๆนะสับหมิงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสับการรีวิวนะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะจะไปคลิปอะไรต่อก็ฝากตามนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน